ถ้าหากว่าเราเกิดปวดหัว และยอมรับว่าการปวดหัวเป็นส่วนหนึ่งของตถาคต ความปวดนั้นก็จะหายไป เหตุผลคือ พลังครึ่งหนึ่งของเรา ต่อสู้อยู่กับความเจ็บปวด และอีกครึ่งกำลังรักษาความเจ็บปวดอยู่ พลังทั้งสองส่วนนั้นทำร้ายใจของเรา มากกว่าอาการปวดหัวทำ หากเรานั้นได้ยอมรับความเจ็บปวดนั้น รอยแยกก็จะถูกเติมเต็ม และพลังทั้งหมด ก็จะได้ช่วยรักษา ให้ความปวดนี้หายไป ภิกษุทั้งหลาย หากพวกท่านทั้งหลายนั้น ต้องการแสดงความเคารพและให้เกียรติเรา พวกท่านจงทำแต่กรรมดี และมีสมาธิทุกขณะจิต อย่าเป็นทุกข์ไปเลยอานนท์ เราเตือนเจ้าอยู่เสมอไม่ใช่เหรอ ว่าทุกศาสนาเท่าเทียมกัน ชีวิตนั้นคือหนทางสู่ความตาย ความสามัคคีเตือนเรื่องความแตกแยก กระแสน้ำที่สูงขึ้น ย่อมลดต่ำลงได้เช่นกัน หากไม่มีการตายแล้ว จะมีการเกิดได้ยังไง จำไว้ว่า เส้นทางของเราไม่ได้ทำให้พวกท่านทั้งหลาย จะละทิ้งโลกนี้ไป เราไม่เชื่อในโชคชะตาที่ไม่พึ่งพากรรม เราเชื่อในโชคชะตา ที่มนุษย์นั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมา และเขาต้องรับผลการกระทำของตน พวกเราทำให้โลกที่เคารพเต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งโลกทรมานกับความเศร้าและเจ็บปวด แต่ว่าโลกนี้ไม่ใช่ที่สำหรับความเจ็บปวดทรมาน ที่นี่สามารถเป็นที่พักของสาวกพุทธะ แต่การจะทำแบบนั้น เราต้องปลุกความรู้ให้กับทุกคน และนั่นก็คือหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลาย ความไม่รู้ สร้างความเจ็บปวด โศกเศร้าและมายา ความโกรธ ความโลภ ความอวดดี ความถือดี ความริษยา คือผลพวงของความไม่รู้ มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดี ล่อหลอกเรา แต่ชีวิตและความตายนั้นไม่ต่างกัน เป็นสิ่งเดียวกัน เราต้องล้างภาพมายาออก เมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไป พวกเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปัจเจก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ศีล สมาธิ และปัญญา การใช้หนทางความดับทุกข์หรือมรรคแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้ เราขอย้ำกับพวกท่านว่า ด้วยการรู้ชอบ ด้วยการคิดชอบ ด้วยการเจรจาชอบ ด้วยการปฏิบัติชอบ ด้วยการเลี้ยงชีพชอบ ด้วยการเพียรชอบ ด้วยการมีสติชอบ และด้วยการมีสมาธิชอบ คนที่นอนไม่หลับนั้น สำหรับเขากลางคืนย่อมยาวนาน คนที่เหนื่อยสำหรับเขาจุดหมายย่อมอยู่ไกล คนที่ใช้ชีวิตอย่างมืดบอด และไม่เข้าใจความดีงาม ชีวิตของเขาจะมีแต่ความทุกข์ ความรู้ใดก็ตาม ไม่ว่าจะได้อ่านจากตำรา หรือถูกผู้มีปัญญาพร่ำสอนก็ตาม หรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดให้ฟังก็ตาม จงอย่าเชื่ออะไรโดยง่าย จนกว่าจะทดสอบด้วยความรู้ของตัวเองและปัญญาของตัวเองเสียก่อน
พุทธะ แล้วถ้าเราได้พบท่านบนเส้นทางสู่การตรัสรู้ล่ะ
หากพวกท่านได้พบใคร บนเส้นทางตรัสรู้ อย่ายอมรับเขาอย่างง่ายดายแม้พวกท่านเจอพบพุทธะระหว่างทาง ก็อย่าถูกเขาลวงตาได้ ต่อให้พวกท่านพบพ่อตัวเองระหว่างทาง ก็อย่าให้เขาเบี่ยงเบนท่านได้ จงใช้ชีวิตของตนอย่างเป็นอิสระ อย่าได้ยึดติดกับผู้ใด เห็นความคงอยู่ในสิ่งที่พินาศได้ เห็นความสุขในความทุกข์ได้ เห็นมนุษย์ในอมนุษย์ได้ เห็นความงามในความเกลียดชังได้ ความไม่รู้ทำลายมนุษย์จนแตกละเอียดเป็นผุยผงได้ แต่เมื่อเราตระหนักว่ามายาภาพเหล่านั้นจอมปลอม มันก็จะหยุดความกังวลและความทุกข์ได้ จากนั้นความรักและการยอมรับในตัวเองก็จะตื่นขึ้น มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ภิกษุทั้งหลาย นี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของเรา บัดนี้เราจะขอเตือนพวกเจ้าทั้งหลายให้รู้ว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา พวกเจ้าทั้งหลายนั้น จงทำหน้าที่อันเป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่น ให้สำเร็จบริบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด